ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ไร่นาหนูนาค่ะ หนูนาชาลีน่าค่ะ กำลังจะลงไปหาปลากับแม่รอง นี่ หนูนาบอกว่าปลาตายแม่ลงมาเบิ่ง แม่ก็ลงมาเบิ่งแล้วนี่
มาเร็วๆ แม่มาดู
ขอดูแม่นๆ หนูนาอัน
ว่าปลาอะไรเร็ว
หนูนาเพื่อฟางอันนี้หนูนาเอาให้ใคร
ๆ หนูจะอัดค่ะ
อ๋อ นึกว่าไม่มีค่ะอัดแล้วค่อยจะบอกให้ถ้าบ้านกกอกลงมาอัด แล้วเขาก็ซื้อไง
อ๋อ หนูจะอัดไว้ใส่ต้นไม้
โอ้ย มันไม่หมดหรอก
แม่ดู
หนูนาก็อัดแล้วให้เขาซื้อเลย
แม่ดู อย่าเข้าใกล้นะ
งูบ่ ที่เลอ อันนะ งูน้อยนะ
จ้ะ
โอ้ย
งูอะไรอ่ะ
เบิ่ง คอยหาไม้มาแหย่ก่อน เดี๋ยวเขาจะเขี่ยให้เจ้าเบิ่ง
น้ำมันเพิ่งแห้ง มันร้อน
งูน้อยบ่ ที่เลอหนูนา
นั่นแหละตรงนั้นน่ะ
โอ้ นี่ไง นี่ งูค่ะ
งูหรือไส้เดือน
งู อย่าเอามือจกได้ ไปใส่แล้ววะ โอ้ย ไม้อันนี้ก็บ่ได้ย้อนตอนอีสัง
อ๋อ น้ำมันเพิ่งแห้ง แม่เดินมาทางนี้แล้วเหรอ
อือฮึ อือฮึ มีใส่วะ ไปละ ที่เริ่มปลาเจ้าว่าว ที่ว่าปลาหลายๆ นะ ตรงนี้ ตรงที่ว่าปลาหลายๆ ไหม
นี่ไง
ที่เจ้าพาค่อยมาเบิ่ง
นี่ วันนั้นหนูไม่ได้
ตายแล้วบ่นะ
ตายแล้ว
เออ
น้ำแห้งไง
บ่ เฮาไม่มี ไม่ได้เอาไม้มาเคลียร์นะ
ตรงนู้นก็มีมีแต่หัว
หัวปลา
วันนั้นหนูไม่ได้เก็บไป ได้ห้องเลย หัว
โอ้ย
ข้าวเก็บไม่หมดแล้วเนี่ยแม่ดูดิ
ก็ไม่ต้องเก็บหมดหรอกเราเอาให้หมูหมากากินดีกว่าเราจะได้มี
นี่ไง
ปันนกปันหนูกินเราจะได้รวย
ปันไก่
ปันไก่
ไอ้ น้ำแห้งหมดแล้วเหรอแม่
น้ำแห้งหมดแล้ว
วัวตัวนี้น่ารักนะหลบ <laughs> มาแล้ว มาแล้วมา
ยายงอตัวน่ะ
มานี่แล้ว
ชื่ออะไร
ไม่รู้
มันแห้งก่อนเนาะ เนาะ
ค่ะ
มันแห้งแล้วปลาตายเว้ย
แบบนี้ งูมันก็ชอบอยู่ที่ชุ่มเนาะ
งูนี่ไม่เป็นพิษดอก
งูอะไรคะ
งูปลา
งูดิน
งูปลา จะ อยู่ชอบ ชื่น
นั่นไงอะไรอะแม่
ใส่อยู่ใช้คือตาดีแท้วะ
อ๋อฟางเหรอ
<laughs> เฮ็ดให้ตื่นตกตนกตกใจแพะ นูตัวนั้นไปใส่บนนี้วะ โอ้มือนั่นมันยังบ่ได้แห้งเลย
แม่แม่ตรงนี้ตรงนี้
มือยายเอานะแม่
แม่มานี่มานี่ค่ะแม่ไปดู
มือเราเอานะบ่ได้แห้งเนาะหนูนาเนาะ
ถ้าแม่มาวันนั้นอะเยอะอยู่นกเขากินหมด
นี่น้ำคลองนี่มันแห้งแล้ววะ
แห้งแล้ววันนั้นป้ามาป้าบอกปลาตายเต็มเลย นั่นน่ะแม่เห็นไหมน่ะ ปลาแห้งตายเต็มเลยน่ะ นะ เอาไหมหนูเอาให้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
แม่เอาไปทำอะไรปลาแห้ง
ไหน
นี่
ว่าคือตาดีแท้วะ
เอาไหม
มันไม่ได้มันจับไม่ได้แล้วมั้ง
ฮะ เอาไหมน่ะ แน
มันแข็ง
่
มันแข็ง
อย่าไอ้สวัสด ไอ้สวัสด
ตรงนู้นไม่มีน้ำบ่
สวัสดมันจะไปกัดไอ้เจ้าดำ
เอิ้นเอาไหมเอิ้นเอาไหม
นี่ไงจะพาแม่ไปดู ไป
ไปเจ้าไปก่อน มีน้ำเยอะแยะแยะ
แม่ระวังคืออะไรนี่
ไปหาวิ่งอะไรเขาเนี่ย ผู้หนูนานำทางไป งัวใครอะ หนูนา งัวใคร
งัวคุณลุงเขา เนี่ย อย่าไปทำน้อง อย่าทะเลาะกัน โอ้โห หอย เปลือกหอยเต็มเลย
เปลือกหอยเต็มแสดงว่าข้างบนมันมีหอยต้องขัวดิ เออ ผู้เบิ่งแน่นก โห นกมันกินปลานะ ดูนะดู โห มันลงไปกินปลาตรงที่เราเอานะ บ้านหนูนา นะ กำแพงบ้านหนูนามา เดี๋ยวค่อยทำคลิปก่อน แป๊บนึง ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะเจ้าค่ะ บ๊ายบาย